ภูเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยตำนานเรื่องเล่า สถานที่ลึกลับ และปริศนาที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ยอดของกล็อกเนอร์มีทางขึ้นหลายเส้นทางจนนับไม่ถ้วน แต่ทุกทางจะมาจบลงที่จุดหมายเดียวกัน นั่นคือจุดสูงสุดของภูเขาสีดำ หลายคนอาจคิดว่ารู้จักภูเขานี้ดีแล้ว แต่ฤดูที่แตกต่างอาจทำให้เกิดมุมมองใหม่ๆที่ไม่คาดคิด ในช่วงท้ายปีหมอกจะเกิดขึ้นเร็วและมักลอยอ้อยอิง นกอินทรีออกล่าเหยื่อมีชีวิต แต่อีกไม่นานเมื่อหิมะมา มันจะต้องกินซากสัตว์ นกรู้ดีว่าฤดูหนาวที่ยาว6 เดือนกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว นกอินทรีกลับมายังรัง ดวงอาทิตย์ยังอยู่สูง แต่ลมหนาวกำลังนำหิมะมาแล้ว ความงามอย่างไร้การปรุงแต่งผาที่สูงชันของกล็อกเนอร์เห็นได้อย่างชัดเจนภายใต้แสงและเงา แม่นกอินทรีได้เหยื่อแล้ว ในฤดูหนาว นกจะได้อาหารจากซากสัตว์ที่ตายในหิมะถล่ม ส่วนในฤดูร้อนมันจะออกล่าตัวมามอต เหยื่อถูกฉีกเป็นชิ้นในรังนกอินทรี ลูกนกจะต้องสู้กันเพื่ออาหาร สิ่งที่ดูเหมือนการเล่นกันของพี่น้อง อาจจะมีผลต่อความเป็นความตาย หากแม่นกอินทรีไม่สามารถหาอาหารได้เพียงพอ มันจะให้อาหารกับลูกที่แข็งแรงกว่าเท่านั้น ลูกนกอีกตัวจะถูกดันออกไป จนกระทั่งมันตกจากรัง ลูกนกตัวที่อ่อนแอกว่ายังมีขนอ่อนสีขาว แต่ลูกนกอีกตัวมีขนแบบนกโตขึ้นคลุมจนเกือบหมดแล้ว แม่นกอินทรียังต้องดูแลลูก มันซ่อนเนื้อไว้ไกลจากรังหลายร้อยหลา เพื่อเป็นเสบียงสำรองหากมันหาอาหารไม่ได้ ลูกนกอินทรีไม่ต้องกินน้ำมันได้ของเหลวจากเนื้อเท่านั้น แต่เศษเนื้อที่เหลือในรังกำลังเน่าและดึงดูดแมลงต่างๆแม่นกจะเก็บแต่เศษอาหารชิ้นใหญ่ไปทิ้ง พายุทำให้เกิดความตาย แต่สำหรับแม่นกอินทรีนี่คืออาหาร ลูกนกกำลังรออยู่ในรัง แม่นกแทบจะไม่เหลืออาหารไว้ให้ตัวเองเลย ในปลายเดือนกรกฎาคม ลูกนกที่อายุมากกว่าพร้อมจะออกจากรังแล้ว แต่ลูกนกอีกตัวยังไม่พร้อม มันต้องการแม่นกอยู่ แต่วันเวลาในรังกำลังจะหมดลง อีกไม่นานลูกนกจะต้องดูแลตัวเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังจะดูซุ่มซ่าม ตอนนี้ถึงเวลาสำหรับลูกนกอินทรีอายุน้อย แม่นกกลับมารังแต่ไม่ได้นำอาหารมาด้วย มันเอากิ่งไม้มาใช้กลบมูลในรัง แม่นกจากไป ทิ้งให้ลูกนกอยู่รอดด้วยตัวเอง ลูกนกอินทรีตัวที่แข็งแรงกว่าประสบความสำเร็จกับการใช้ชีวิตอย่างอิสระ ลูกนกอีกตัวก็ออกจากรังแล้วเช่นกัน ในตอนนี้มันจะต้องสร้างอาณาเขตของตัวเอง นกอินทรีต้องการพื้นที่มาก อาณาเขตของมันอาจจะใหญ่ถึง 16 ตารางไมล์ ลูกนกทั้งสองอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลย